กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE นะฮะพร้อมเปิดสนามรบเป็นทางการนะก็วันที่ 17 ตุลาคมนี้นะฮะ iOS และ Android ก็นำ tier list มาฝากกันสำหรับ tier list ของญี่ปุ่นนะฮะก็เป็นเกม 3D นะฮะวางแผนของกันดั้มค่อนข้างที่จะดีและน่าเล่นก็มาดูก่อนว่าวันแรกที่เราจะต้องรีนะฮะตัวไหนดีนะฮะ ประมาณนั้นเนาะส่วนลิงก์อันนี้เดี๋ยวจะแจกวันเปิดจริงนะครับผมอันนี้ดู tier list คร่าวๆในวันจะเปิดจริงก่อนเนาะว่าต้องเอาตัวไหนนะผมประมาณนั้น ส่วนใครจะแคปหน้าจอไปก็ได้นะ อันนี้ก็ ตัว tier list ที่จะต้องรีหาเนี่ยอันนี้เป็นของญี่ปุ่นจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นนะ อันนี้ต้อง ให้คิตตี้หามาให้นะฮะ ก็คิตตี้หา tier ละเอียด ก็ระดับ tier S ต้องหา3ตัวนี้ครับผม3ตัวนี้ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินนี่ห้ามพลาดเลยนะระดับ tier S ก็ได้มาพ่วงด้วยก็ดีไปนะครับผม ระดับ tier A ก็ต้องดูว่ามีตัวซ้ำทำอะไรได้บ้างเนาะประมาณนั้น ใช่ไหม ก็ถ้าเป็นได้ S S กับ S กับ A ก็ดีไปนะประมาณนั้นเดี๋ยวมาดู skill ตัวแรกครับ กันดั้มอันทรงพลังนะฮะ อันนี้เปลี่ยนจากระดับ SS นะกลายเป็น S นะฮะตัวนี้ เอามาดูตัวแรกก่อนนะฮะ เพิ่มความเสียหายให้กับพันธมิตรสีแดงนะฮะ 22% ทักษะ EX นะฮะ ความเสียหาย 502% นะฮะต่อศัตรู1ตัวนะฮะอุ้ยถือว่าแรงนะ แล้วก็พลังโจมตีสูงสุดในบรรดาคุณลักษณะสีแดง UR ก็เหมือนจะเป็นพวก buff นะฮะเหมือนจะเป็นแบบกึ่ง buff ของเราของธาตุสีแดงนะฮะเนี่ยดูดิ เพิ่มความเสียหายถือว่าเยอะมากนะ เท่ากับเกมกูเรียนรายการในตัวนั้นเลยอะ buff เทพอะ 22% นี่ถือว่าเยอะมาก ถ้าจะเล่นธาตุแดงผมว่าตัวนี้นำเลยนะฮะ สำคัญ ต่อมานะฮะ ธาตุน้ำนะฮะ ขอโทษดีนะมันแปลเพี้ยนนะ เพิ่มความเสียหายกับพันธมิตรที่มีคุณลักษณะสีน้ำเงิน 22% เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ความเสียหาย 578% นะฮะมากกว่าสีแดง ต่อศัตรู1ตัวนะฮะ ความอยู่รอดสูง ความอยู่รอดสูงเนื่องจากทักษะ2แข็งแกร่ง ไอ้นี้น่าสนใจนะทีมน้ำนะฮะความอยู่รอดสูงเนื่องจากทักษะ2ก็แข็งแกร่งเช่นกันนะฮะ น่าสนใจว่ะตัวนี้ แต่ตัวมันไม่สวยนะเห็นไหม หัวมันจะเป็นจังไงจังไง <laughs> แต่แดงเนี่ยคือสวยนะหัวสวยนะฮะ มานี้อันนี้สวยจัดเลยเนี่ยตัวนี้ สีเขียวเหมือนกันเลยครับบัฟให้กับสีเขียว 22% ไอ้3ตัวเนี้ย ต้องมีนะฮะถ้าเรามีตัวไหนตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องหา สีสมมติผมมีสีน้ำเงินเนี่ยผมจะหาพวก ตัวสีน้ำเงินอย่างพวกเนี้ย เนี่ยพวกน้ำเงินพวกเขียวแดงเนี่ยต้องเอามาให้หมดนะฮะ มีแสงมืดด้วยนะเห็นไหม อันนี้ก็เพิ่มความเสียหายกับพันธมิตรสีเขียวนะครับเหมือนกัน 22% ต่อทักษะ ความเสียหายอันนี้น้อยไปหน่อยนะ 433 นะฮะ MS พร้อม buff ที่ยอดเยี่ยมเมื่อหลบหลีกทักษะ ก็ถ้าหลบหลีกได้ก็จะมี buff เนาะอันนี้ เอาง่ายๆเลยพลังโจมตีคือสีแดงล้วนๆเลย เขียวนี่ก็โจมตีแรงแต่ว่า ทักษะอยู่รอดสูงนะฮะ หมายเหตุนะในกันดั้มกลยุทธ์ของการย้อมสีเป็นกลยุทธ์พื้นฐานดังนั้น MS ก็คือกันดั้มนะทุกตัวที่มีคุณสมบัติ สูงสุด EX จึงมีคุณค่าอย่างมาก มันย้อมสีแสดงแต่ละสีนั้นมันมีความเกี่ยวข้องกันเนาะ ไอ้สามสีนี้ต้องรีให้ได้นะผมว่า ส่วนตัวอื่นค่อยว่ากัน มาดูระดับ Tier S นะที่เราจะเอามาเข้าทีมของสีแดงนะตัวนี้เขาให้เลยนะว่าสร้างความเสียหาย 578% ถือว่าแรงมากเลยนะ ต่อศัตรู1ตัว buff การหลบหลีกของทักษะ2อะไรนะ buff การหลบหลีกของทักษะ2นั้นยอดเยี่ยมเช่นกันสามารถหลบหลีกได้การป้องกันที่ยอดเยี่ยมดังนั้นอำนาจการยิงจึงน้อย อ๋ออำนาจการยิงน้อยแต่ป้องกันดีทักษะหลบหลีกที่2ยอดเยี่ยม ส่วน ธาตุไฟนะฮะ S ตัวที่2สร้างความเสียหาย 500% ต่อศัตรู1ตัวนะฮะสร้างสถานะสตัน7วิเฮ้ย อันนี้7วิเลยนะสตันแบบโกงมากเลยนะ5วิถือว่าโกงนี่7วิเลยนะนานจัด ความทนทานต่ำเพราะเป็นเลือดในการโจมตีอ๋อ อันนี้สตันดีนะฮะโจมตีดีแต่ความต้านทานต่ำเนี่ยตายง่ายนั่นเองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราเอาคู่ไปเลยนะ ใช่ไหม ต่อไปตัวนี้นะฮะจาก Tier SS หล่นมาอยู่ Tier S นะฮะความเสียหาย 406% ต่อศัตรูทั้งหมดนะฮะ การฟื้นฟู HP ค่อนข้างแข็งแกร่งเฮ้ยตัวนี้ตัวฮิว เมื่อป้องกันทักษะ 2 ปล่อยออกมาเฉพาะในกาชา MS ที่ระทึกเท่านั้นว้ายนะฮะตัวพิเศษ จะปล่อยออกมาเฉพาะในกาชา MS ที่ระทึกเท่านั้นผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้3ตัวเนี้ย มันรีหาได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูตรงหน้างานว่ามันรีหาถ้ารีหาได้ก็โอเคเนาะ แต่มันน่าจะได้เพราะว่ามันไม่ได้บอกคุณลักษณะพิเศษ ใช่ไหมแต่เนี่ยระบุบอกเลยว่าเฉพาะในกาชา MS ที่ระลึกเท่านั้นนะ ส่วนตัวนี้ความเสียหายโดยไม่สนใจการป้องกันเนี่ย 433% ต่อศัตรู1ตัวนะฮะ บัฟที่แข็งแกร่งเมื่อได้รับความเสียหายจากทักษะ2มีความหลากหลายสูงและใช้งานง่ายในแง่ของคุณสมบัติประมาณนั้น ส่วนระดับ Tier A นะครับผม มีแทงมืดมาด้วย Tier A ธาตุน้ำเนี่ยส่งเข้าประกวดเนี่ยโจมตี 578% 1ตัวฟื้นฟู HP พันธมิตร 18% ในการต่อสู้บนบกนะฮะ บนบกนะไม่ได้ทุกตัวนะ ความเสียหายของลำแสงเพิ่มขึ้น 27% เวลา 10 วิ อันนี้ก็โอเคนะ แต่เป็น tier A เนาะ ก็ใช้ได้ สร้างความเสียหาย 502% ต่อศัตรูหนึ่งตัว ความเสียหายของลำแสงลดลง 50% เวลา 10 โอ้ การป้องกันที่ยอดเยี่ยม อันนี้เหมือนแท้งเลยอะ ลด damage ลงได้ด้วยนะฮะ สีเขียวนี่ก็ไม่ใช่ย่อยนะ 722% นะตัวนี้ ด้วยทักษะ 2 buff จะเพิ่มขึ้นเมื่อ HP ลดลง อ๋อ เมื่อ HP ต่ำอาจจะยิงแรงขึ้นมี buff ด้วยนะฮะ อันนี้ก็สร้างความเสียหาย 502% ต่อศัตรู 1 ตัว HP สูงทักษะอะไรนะ ต่อศัตรู 1 ตัวที่มี HP อ๋อ อันนี้โจมตีศัตรูที่มี HP สูงที่สุด สร้างความเสียหาย 127% ทุกๆ 5 วิเป็นเวลา 20 วินาที ประสิทธิภาพที่น่ารังเกียจแต่จำเป็นต้องปรับปรุงทักษะ ก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่า tier SS กับ S กับ A เนี่ยผมว่าใช้ได้หมด น่าจะมี tier ที่แย่กว่านี้ เพราะอันนี้มันเป็น UR เห็นไหม UR UR ฮะ ตัว UR นะเนี่ย ความเสียหายพันอุ้ยอันนี้แรงมากนะฮะธาตุมืดแท้ง ความเสียหาย 1,154% ต่อศัตรูหนึ่งตัว พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 50% เวลา 20 วิเลยนะ พลังโจมตีค่อนข้างต่ำดังนั้น จึงไม่สามารถใช้พลังยิงได้ เฮ้ย ค่อนข้างต่ำเหลือ 1,100 กว่าเลยนะ เออเฮ้อ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวรอเปิดจริงก็ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีก เพราะว่าเดี๋ยวเว็บนี้มันก็ จัดมาให้อยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะแล้วก็ สำคัญเลยก็คือ ประเด็นสำคัญคือต้องใช้เวลาประมาณ 3-10 นาทีในการรีเนาะ เปอร์เซ็นต์ UR 3% SSR เอ้ย SR 10% นะฮะ UR มีโอกาส 3% นะฮะ ก็ต้องเอาไอ้3ตัวนี้ก่อนแล้วครับผม 3 ตัวนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็ได้พวกนี้ UR ไหนมาค่อยมาใส่ ก็เป็น tier ของ UR นะฮะ ก็รีหาเอาให้ได้แล้วกันเนาะ ยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่จะเล่นกันดั้ม ในวันที่ 17 ผมก็เล่นด้วยนะ เจอกันตอนเปิดนะฮะ ยังไงก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ